สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The arcana tarot นะคะ ช่องการดูดวงเพื่อการตื่นรู้และการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ตอนแรกนะคะที่คุยกันไว้คลิปล่าสุดจะทำในเรื่องของการงานเนาะการสัมภาษณ์งาน guideline นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเสียงเรียกร้องนะคะ อยากทำในส่วนของดวงรายเดือน ก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ทำมานานแล้วนะคะ รู้สึกว่าอยากกลับมาทำดวงรายเดือนให้กับเพื่อนๆทั้ง 12 ราศีนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็เป็นของชาวราศีกันย์เนาะเพราะว่าเดือนหน้าจะเป็นเดือนกันยายนละใหม่ก็เลยอยากทำคลิปดวงรายเดือนราศีกันย์นะคะ ก็คือจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนหน้านี้นะคะ เพื่อเป็น guideline เป็นแนวทางนะคะ ซึ่งการอ่านมันจะเป็นการอ่านแบบพลังงานภาพรวมนะคะ มันอาจจะหมายความว่า มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่าทุกเรื่องราวของคนที่เกิดราศีกันย์มันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดกับคุณทุกคนที่เป็นชาวราศีกันย์นะคะ ดังนั้นก็เลยอยากให้ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ใหม่จะเป็นการอ่านโดยใช้ไพ่แบบระบบ Celtic Cross นะคะ มันก็จะเป็นการอ่านภาพรวมทั้งเดือนเลยนะคะ ทุกมิติของชีวิตคุณในเดือนหน้า ทั้งเรื่องงานนะคะ เรื่องธุรกิจ เรื่องความรัก เรื่องการเงิน เรื่องสิ่งที่คุณมุ่งหวังเป้าหมาย แล้วก็รวมไปถึงแนวโน้มเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเปิดบทสรุปนะคะ 3 คำให้กับคุณโดยใช้ไพ่ Oracle ตัวนี้นะคะ เปิดบทสรุปให้ว่าเฮ้ยตัวตนภาพรวมของคุณใน 3 เดือนนะขอ keyword 3 คำดิมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ เพื่อนๆจะกด skip ก็ได้นะคะในส่วนของช่วงที่ใหม่ shuffle นะคะ แล้วก็เลือกไพ่นะคะ ก็สามารถกด skip แล้วก็ไปฟังคำทำนายได้นะคะโอเคนะคะใหม่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอ Universe นะคะ ขอไพ่นะคะ ช่วย guideline นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆชาวราศีกันย์นะคะ ไม่ลืมบอกนะคะว่าการอ่านของช่องเป็นการอ่านแบ่งวันที่แบบราศีแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวใหม่จะใส่วันที่ไว้ให้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆนะคะ ต้องตายตัวกับการอ่าน แบ่งตามวันที่ตามตะวันตกเหมือนของใหม่นะคะ เพื่อนๆสะดวกแบบไหนนะคะ การแบ่งวันที่วันเกิดของเพื่อนๆตรงกับราศีไหนสามารถเลือกฟังราศีนั้นได้เลยนะคะ ถ้าไม่ตรงกับการตามที่ใหม่แบ่งไว้ ก็ไม่จำเป็นต้องฟังนะคะ ก็เลือกตามความสบายใจของเราดีกว่าเนาะ พื้นที่ใหญ่โตมากทีเดียว <laughs> ไม่รู้จะเห็นหมดไหมเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะคะ ไพ่สำรับใหญ่ด้วยระวัง Celtic Cross ด้วย โอเคแล้วก็ขอ Universe นะคะช่วยบอกบทสรุป3คำนะคะเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะขอให้ไพ่กดบอกด้วยค่ะ โอเค โอเคค่ะ ราศีกันย์ คุณมีเรื่องของการขยับขยายการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะใหม่ขออ่านในส่วนของภาพรวมก่อนนะ โอ้มีเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณวางแผนมาอย่างเนิ่นนานแล้วนะคะยกตัวอย่างอาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนทางการเงินก็ได้หรือการหารายได้เสริมอะไรบางอย่างนะคะคุณไม่ได้เพิ่งมาวางแผนหรือว่าทำปุ๊บปั๊บนะคะในเดือนหน้านี้แต่ว่าคุณวางแผนแล้วคิดเป็น step แล้วว่าเฮ้ยจะหาเงินกับมันยังไงหรือ จะมีรายได้เข้ามาทางไหนอะไรบ้างนะคะเพราะว่ามันขึ้นไพ่เหรียญค่อนข้างเยอะไปในเรื่องของการตัดสินใจอย่างรอบคอบแล้วก็ในเรื่องของการเงินที่มันจะเข้ามาด้วยนะคะ ตัวคุณเองนะคะ เดือนหน้านี้จะเป็นเดือนที่คุณตัดสินใจทุกอย่างเข้ามาในชีวิตอย่างรอบคอบมายกตัวอย่างอย่างเช่นถ้ามีในเรื่องของการงานถ้าคุณคิดจะสมัครงานนะคะคุณจะคิดอย่างรอบคอบว่างานที่คุณจะไปคุณต้องการงานแบบไหนที่เหมาะกับตัวคุณรายได้ต้องตอบโจทย์ไหมไลฟ์สไตล์แบบไหนที่คุณต้องการนะคะคุณจะคิดเยอะมากๆแล้วคิดอย่างรอบคอบนะคะแล้วถ้าเป็นในเรื่องของการเงินจะมีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างละเอียดรอบคอบและเป็นระบบนะคะคือความราศีกันเขาจะมีความเนียบอยู่แล้วของเขานะวิธีการคิดของเขาจะค่อนข้างแบบเป็นระบบเป็น system อยู่แล้วไม่ได้คิดแบบ บุ่มบามถ้าเทียบกับราศีเมษที่แบบคิดแล้วทำเลยเนี่ยเขาจะต่างกันมากนะคะราศีกันจะคิดอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะเป็นขั้นตอน step 1 2 3 4นะคะก่อนที่จะลงมือทำนะคะดังนั้นเนี่ยภาพรวมของคุณในเดือนนี้จะคิดนะคะจะเป็นในเรื่องของการใช้ความคิดการวางแผนนะคะเพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณในเดือนกันยายนนี้มันจะเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะคือการคิดการมองไปข้างหน้าการวางแผนระยะยาวนะคะแล้วการทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step นะคะการบริหารจัดการทุกอย่างอย่างเป็นระบบนะคะไม่ได้หมายความว่าไม่ลงมือทำนะแต่ว่า จะลงมือทำจะ take action อะไรบางอย่าง คุณจะต้องคิดก่อนว่าทำแล้วมันคุ้มไหมทำแล้วมันดีไหมทำแล้วมัน work ไหมนะคะ ถึงจะเกิดการลงมือทำนะคะ แล้วก็จัดการ ในเรื่องต่างๆที่มันจะเข้ามาในเดือนหน้านี้อย่างเป็นระบบและมีสติด้วยนะ ย้ำว่าไพ่เหรียญมันเป็นลักษณะของการคิดรอบคอบการมีสตินะคะ การตรึกตรองเป็นอย่างดีนะคะ ค่อนข้างโอเคเลย เป็นเดือนที่ตัวคุณมีความ happy มีความสดใสนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากอยู่กับเพื่อนอยากอยู่กับสังคม เป็นเดือนที่รู้สึกว่าอยู่กับเพื่อนแล้วสนุก เป็นเดือนที่อาจจะออกไป socialize มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ มีส่วนตรงนี้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวใหม่มาคุยในเรื่องของการงานก่อนนะคะ ด้วยภาพรวมตัวคุณในเดือนหน้าเนี่ยจะเป็นเดือนของการคิดรอบคอบการมีสตินะคะ มันก็เลยอาจจะส่งผลในเรื่องของภาพรวมการทำงานนะคะ ด้วยรวมถึงเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ส่วนตัวนะคะใหม่มองว่าคุณอาจจะมีแนวโน้มสูงมากที่จะคิดในเรื่องของการอยากเปลี่ยนโยกย้ายในเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไพ่ประจำตัว2ไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงคนที่คิดนะคะ ว่าเราจะเอายังไงกับอนาคตตรงหน้าดีนะคะ เราจะอยู่หรือเราจะไป แต่ยังไม่ได้หมายความว่าจะออกหรือมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานทันทีนะคะแต่เป็นในเรื่องของการคิดวางแผนก่อนว่าจะทำยังไงหรือจะอยู่หรือจะไปดีอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่างานนะคะในอนาคตข้างหน้าเนี้ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยเดือนหน้าใหม่มองว่ามันลักษณะของงานมันจะมีงานที่หนักมากนะคะมันจะมีโปรเจกต์ที่เข้ามาให้คุณต้องจัดการเยอะตัวงานมันจะมีความยุ่งนะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าหลายๆหลายๆงานนะคะในช่วงปลายปีงานมันจะมีการแบบเขาเรียกว่าเนื้องานมันจะหนักมากยิ่งขึ้นนะคะบางบริษัทก็จะเร่งยอดขายตัวงานมันก็อาจจะมาโหลดมาตกอยู่ที่คุณนะคะรวมไปถึงตัวคุณเองนะคะสำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะเป็นช่วงของการเร่งยอดขายให้เติบโตก็ได้นะคะก็เลยขึ้นเป็นไพ่10ไม้เท้าดังนั้นงานมันจะค่อนข้างหนักนะคะตัวคุณที่คิดจะขยายเนี่ยถามว่ามีโอกาสขยายธุรกิจไหมมีนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าสิ้นปีเป็นช่วงของงานหนักนะคะงานค่อนข้างโหลดค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยก็สะท้อนไปเรื่องของสุขภาพว่าให้ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะว่างานมันจะหนักนะคะมีงานให้ทำเยอะขึ้นนะคะนั่นหมายความว่างานเยอะเนี่ยเงินก็เยอะตามนะคะเป็นเดือนที่การเงินของคุณเนี่ยอยู่ในจุดที่โอเคเลยเพราะอย่างที่บอกตัวคุณเป็นคนใช้จ่ายอย่างระเบียบมีระเบียบรอบคอบอยู่แล้วนะคะไม่ใช่เดือนที่คุณใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะแต่เป็นเดือนที่คุณใช้จ่ายตามระบบระเบียบใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นอย่างรอบคอบการเงินเดือนนี้เลยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากๆนะคะ ทำงานหนักก็ได้เงินเยอะด้วยนะคะแล้วก็ สิ่งที่ผ่านมานะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยหมายมองว่าตัวคุณน่ะก็อยู่ในจุดที่ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆนะคะดีขึ้นอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่า จากเดือนที่ผ่านๆมานะคะตัวคุณเองเนี่ยสถานะทางการเงินหรือความสุขของคุณน่ะมันเป็น9เหรียญนะคะ9เหรียญก็คือหมายถึงคนที่ไม่ได้เดือดร้อนนะคะไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดด้วยนะหรือว่าไม่ว่าจะแบบว่า ทำงานหรือทำธุรกิจส่วนตัวคุณไม่ได้อยู่ในจุดที่เดือดร้อนแล้วนะคะชีวิตของคุณมันดีขึ้นในทุกมิติแล้วนะคะการเงินคุณก็ดีขึ้นด้วยนะคะเพียงแต่ว่าเดือนหน้าเนี้ยเดือนกันยาเนี่ยมันอาจจะมีความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้ตัวคุณเนี่ย รู้สึกว่างานมันหนักนะคะมันก็เลยอาจจะส่งผลในเรื่องของการคิดที่จะขยับขยายนะคะอยากจะเปลี่ยนงานไหมหรืออยากจะเติบโตหรืออยากจะขยายธุรกิจอะไรแบบนี้ไหมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ถามว่าทำไมงานมันถึงหนักขึ้นนะคะเพราะว่าเนี่ยมันมีในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานะคะโปรเจกต์จากบริษัทก็ได้หรือโปรเจกต์จากตัวคุณเองที่คิดและวางแผนอยากจะทำแล้วก็เป็นไปได้นะคะเช่นตัวคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเป็นเดือนหน้าเป็นเดือนของการที่มีพลังในการอยากจะทำอะไรบางอย่างด้วยนะคะมันมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยค่ะ เริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะตัวคุณอาจจะหารายได้พิเศษก็ได้สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วแล้วอยากจะ หารายได้เสริมหรือทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสว่าตัวคุณจะขยับขยายหรือมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแหละค่ะในอนาคตอันใกล้นี้นะคะซึ่งก็คือเดือนหน้า ในอีกแบบ 3-4 อาทิตย์เนี่ยแหละค่ะมันเลยเป็นเหตุผลสะท้อนมาว่าทำไมการงานเดือนหน้าของคุณมันค่อนข้างวุ่นวายและหนักนะคะเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรบางอย่างหรือถ้าคนที่ทำงานประจำก็ได้นะคะคนที่ทำงานประจำเนี่ยมีโอกาสว่าคุณอาจจะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะคะทำให้คุณต้องบริหารจัดการกับลูกค้าให้ดีรวมไปถึงเจ้านายของคุณอาจจะมอบหมายงานอะไรบางอย่างนะคะเห็นในความสามารถของคุณแล้วมอบโปรเจกต์อะไรบางอย่างให้คุณแสดงฝีมือก็เป็นไปได้มันก็เลย เหมือนมีความรู้สึกว่า ตัวคุณอาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษเพราะต้องบริหารจัดการอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะผลงานการทำงานของคุณที่ผ่านมามันโดดเด่นมากๆนะคะเลยอาจจะเป็นไปได้ว่ามีโอกาสเข้ามาในช่วงนี้ รอบด้านตัวคุณให้คุณต้องตัดสินใจนะคะให้คุณต้องบริหารจัดการนะคะเช่นผลงานในการทำงานในบริษัทของคุณมันอาจจะโดดเด่นมากๆนะคะจนเจ้านายรู้สึกว่าอยากจะมอบหมายงานบางอย่างให้กับคุณทั้งที่ตอนนี้ตัวคุณก็งานโหลดอยู่แล้วนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยอะไรแบบนี้รวมไปถึงอาจจะเขาเรียกว่า มีคนมามอบโอกาสนะคะแต่จริงๆแล้วไพ่มันไม่ได้ขึ้นการมอบโอกาสนะคะแต่ว่าใหม่มองว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณได้ The Star ไง The Star มันคือความมีชื่อเสียงนะคะการเป็นที่รู้จักเนี่ยไอการเป็นที่รู้จักในขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าดึงดูดคนเข้ามาให้อยากร่วมทำงานกับคุณมาเสนอโปรเจกต์อะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยสะท้อนมาเรื่องของการทำงานที่ งานค่อนข้างยุ่งค่อนข้างโหลดแต่ในขณะเดียวกันการเงินก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะมาพร้อมโอกาสและการวางแผนการทำงานที่เป็นระบบที่ดีนะคะ ทีนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการงานใหม่ขอพูดอีกนิดนึงนะงานกับเงินเนี่ยมาคู่กันนะคะสำหรับชาวราศีกันนะในอีก6เดือนข้างหน้าเนี่ยในอีกอนาคตในอีก 3-6 เดือนข้างหน้านะคะใหม่มองว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ยังบริหารจัดการการเงินได้ดีนะคะรวมไปถึงการงานด้วยนะคะมีโอกาสที่จะขยับขยายโปรเจกต์นะคะหรือว่าในสิ่งที่คุณ เขาเรียกว่าในสิ่งที่คุณอยากจะไปนะคะมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่ามันมีไพ่ของการ ศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะเช่นคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอยากจะขายแบบเขาเรียกว่าเจนภาพก็ได้เจนภาพผ่าน Midjourney อะไรแบบนี้นะคะแล้วขายในโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้แล้วคุณก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมตรงนี้นะคะมันมีความรู้สึกว่าชาวราศีกันน่ะ จะไม่ได้ทำแค่งานงานเดียวนะคะจะทำแบบงานหลายๆอย่างรอบด้านเลยไม่ว่าจะเป็นการทำอาชีพเสริมก็ได้หารายได้หรือว่าปูเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะรวมไปถึงการถูกชักชวนนะคะมีคนเห็นความสามารถของคุณแล้วถูกชักชวนให้ไปทำอะไรบางอย่างก็เลยอาจจะเป็นช่วงของความรู้สึกที่เหนื่อยล้า มากขึ้นนะคะเพราะว่าคุณต้องทำอะไรหลายๆอย่างแต่ไม่ได้แบบทำให้ตัวคุณทุกข์ใจหรือว่าเหนื่อยใจอะไรนะมันเป็นลักษณะของการเหนื่อยกายที่ต้องคิดต้องวางแผนต้องบริหารมากกว่านะคะเป็นไพ่ของการคิดวางแผนอย่างเป็นระบบนะคะทำงานทุกอย่างให้ smooth นะคะเพราะว่ามันมีงานเข้ามาล้นเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยในเรื่องการบริหารจัดการแต่ว่าไม่ได้ทำให้ตัวคุณรู้สึกทุกข์หรือไม่ happy นะคะตรงกันข้ามเลยมันทำให้คุณมีพลังงานหรือความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะลุยจะทำอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่ายิ่งทำเยอะก็ยิ่งได้เงินเยอะนะคะเป็นโอกาสทองของชาวราศีกันในเรื่องของการงานเลยนะคะเป็นความรุ่งเรืองของชาวราศีกันดีกว่าไม่พูดอย่างนี้เลยดีกว่านะคะเพราะว่ามันมีโอกาสมีอะไรมาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ที่คุณละว่าคุณจะลุยต่อไหมนะคะแต่จากที่ใหม่ดูแล้วเนี่ยคุณจะลุยต่อเพราะคุณรู้สึกว่าเอ้ยโอกาสมันเข้ามาแล้วถ้าเราไม่คว้าไว้เนี่ยมันจะ ไม่มีแล้วมันไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะคะดังนั้นก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานที่ชัดรวมไปถึงสะท้อนกลับไปในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ทำเยอะก็ได้เยอะอะไรแบบนี้นะคะในเรื่องของชาวราศีกันเนาะ ทีนี้นะคะใหม่ขอมาดูในเรื่องของความรักละกันนะความรักนะคะ ความรักในเรื่องของคนโสดนะเอาเรื่องของคนโสดก่อนนะคะคนโสดเนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์นะคะเป็นเดือนที่คุณสวยเป็นดวงที่คุณเป็นเดือนที่ตัวคุณเนี่ยดูเจิดจรัสที่สุดนะคะแต่ในขณะเดียวกันตัวคุณก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะมีแฟนหรืออยากจะมีใครเลยนะคะเพราะว่าเป็นเดือนที่คุณโฟกัสกับในเรื่องของการทำงานกับชีวิตของตัวเองมากนะคะเหมือนคุณตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยเราจะไปในทิศทางไหน ภาพชีวิตตัวเองในอีก1ปีในอีก5ปีมันจะเป็นยังไงอันนี้ใหม่ยกตัวอย่างนะคะดังนั้นใหม่เลยรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยโฟกัสกับการทำงานมากกว่าเพราะว่ามันมีโอกาสเข้ามาแล้วมีอะไรที่คุณอยากทำเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะการงานก็เลยค่อนข้างจะเบียดเวลาในเรื่องของการมองหาคนพิเศษนะคะ และอย่างที่บอกนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณเจิดจรัสมากนะคะทั้งสวยและรวยมากถ้าเป็นผู้ชายก็คือหล่อดูดีนะคะดูแลตัวเองแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะรวมไปถึงมีรายได้เข้ามาเยอะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเปย์ให้ตัวเองก็ได้นะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษก็เลยทำให้ตัวคุณดูดีดูมีเสน่ห์ดูเป็นผู้หญิงมีอะไรดูเป็นผู้ชายมีอะไรอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าคุณก็ไม่ได้มี part ของความโรแมนติกหรือว่า part ของการอยากไปเดทกับใครเลยนะคะดังนั้นคนโสดยังโสดต่อไปนะคะเพราะว่าดวงการงานการเงินของคุณมานะคะดังนั้นมันก็เลยรู้สึกว่าอย่าเพิ่งโฟกัสดีกว่าตัวคุณเองก็รู้สึกว่ายังไม่อยากโฟกัสตรงนี้ด้วยเพราะว่าดวงการงานกำลังขึ้นเนาะค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของ คนมีคู่บ้างนะคะคนมีคู่เนี่ยแทบจะไม่ต่างเลยนะแทบจะไม่ต่างเลยเพราะว่ามันมีไพ่เหรียญเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะเป็นไพ่ของการเงินการงานที่มันชัดมากนะคะราศีกันย์รู้สึกมีความอิจฉาราศีกันย์ขึ้นมาเลยนะคะการเงินเห็นเงินเต็มไปหมดเลยนะคะไพ่ของการเงินเยอะมากนะคะโอกาสของการงานที่มาพร้อมการเงินนะคะ ความรักเนี่ย ให้ความรู้สึกว่าคนรักของคุณก็ไปโฟกัสที่การทำงานเหมือนกันนะคะเพราะตัวเขาเองก็งานหนักเหมือนกันนะคะหรือว่าอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยแบกรับในความสัมพันธ์นี้ มากกว่านะคะซึ่งดูแล้วอาจจะเป็นตัวแฟนของคุณนะคะ อันนี้แบ่งได้เป็น2กรณีนะคะกรณีที่1คือตัวเขาโฟกัสที่งานนะคะงานหนักมากโฟกัสที่การสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณนะคะถามว่าโรแมนติกไหมไม่มีช่วงของโรแมนติกเลยนะคะราศีกันย์ในเดือนนี้กับคนรักนะคะเพราะว่าแฟนของคุณทำงานหนักมากกับ2นะคะ ความรักมั่นคงดีนะคะ มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งพยายามอย่างหนักในความสัมพันธ์อย่างเช่น คนหนึ่งวุ่นกับการทำงานแล้วแฟนเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ส่งข้อความหาพยายามนัดพยายามอะไรตลอดนะคะเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทำแต่งานมากจนเกินไปก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นสิ่งที่ใหม่อยากแนะนำสำหรับคนมีคู่ราศีกันย์ก็คือพยายามนะคะแบ่งเวลาไปเดทบ้างนะคะไปเติมความหวานบ้างนะคะเพราะว่ามันไม่มีไพ่ของการขึ้นโรแมนติกขึ้นมาเลยนะคะมันเป็นเรื่องการของการสร้างอนาคตร่วมกันนะคะไพ่เหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ของความแบบความเป็นเหรียญนะความไม่โรแมนติกอะความเป็นเหล็กอะเนาะนึกออกไหมความเหรียญอะดังนั้นมันก็เลยไม่มีการเติมความหวานเรื่องของการโรแมนติกกันเลยนะคะก็แนะนำว่าคนมีคู่นะคะพยายามที่จะ หาเวลาไปเดทกันบ้างนะคะเติมความหวานให้กันบ้างนะคะไม่ใช่แบบโฟกัสทำแต่งานหาเงินกันทั้งคู่อะไรแบบนี้นะคะในส่วนของความรู้สึกของคุณนะคะหมายมองว่าตัวคุณก็มีความรักความมั่นคงดีนะคะกับคนที่คุณรักและรวมถึงคนที่คุณรักหมายถึงว่าตัวแฟนของคุณก็เหมือนกันนะคะตัวแฟนของคุณเองเนี่ยก็มีความมั่นคงจริงใจกับคุณดีนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันไม่มีความแบบใช้เวลาร่วมกันหรือโรแมนติกเลยอะค่ะมันเป็นความมั่นคงในจิตใจที่มีต่อกันนะคะที่รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่แล้วตัวเขาเองก็รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่มีการแบบซีนโรแมนติกเหมือนในหนังแบบจับมือไปเดทอะไรกันเลยในเดือนหน้านะคะต่างคนต่างยุ่ง กับสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะคะเลยไม่ได้โฟกัสมากในเรื่องของการใช้เวลาร่วมกันแต่ว่าความรู้สึกที่มีให้กันอ่ะมันเปี่ยมล้นนะมันเต็มไปด้วยความมั่นคงความไว้ใจได้ความซื่อสัตย์ให้กันนะคะคนมีคู่ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลนะคะ ก็ดังนั้นก็เขาเรียกว่า รักกันต่อไปเพิ่มเติมคือเติมความหวานให้กันนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนขอแนะนำว่าให้โฟกัสที่ตัวเองไปก่อนนะคะโฟกัสที่ความสุขของตัวเองโฟกัสที่ความต้องการของตัวเองนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนกันยายนนี้ยังจะมีความไม่ชัดเจนต่อไปนะคะมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังดูไม่มีการอยากจะพัฒนาต่อในตอนนี้นะคะตัวคุณเองนะคะอาจจะตั้งคำถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหนนะคะมันจะไปยังไงต่อนะคะอาจจะตัวคุณเองที่เป็นคนตั้งคำถามในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะเพียงแต่ว่าตัวคู่กรณีของคุณนะคะหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณนะ เขายังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการพัฒนาเขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปเรื่อยๆนะคะยังไม่ได้อยากฟันธงว่าเฮ้ยเราคบกันนะเราเปิดตัวนะอะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนตัวเขายังต้องค้นหาหรือยังต้องทำอะไรบางอย่างในชีวิตน่ะหรือตัวเขาเองอาจจะยังไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ กับคุณในช่วงนี้เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะผ่านช่วงเวลาหนักๆในชีวิตมาอาจจะเป็นในเรื่องของตัวงานหรือความสัมพันธ์ที่มัน toxic ในอดีตมานะคะเพราะว่าตัวตนของเขาเนี่ยมันเป็นไพ่10ไม้เท้าก็คือช่วงเวลาของความหนักเหนื่อยนะคะเขาเลยอยากให้ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาของการคุยไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะแนะนำคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนว่าโฟกัสที่ตัวเองโฟกัสที่ความสุขของตัวเองนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกราศีกันย์เรื่องงานเรื่องเงินเด่นมากจริงๆนะคะดังนั้นโฟกัสที่ตัวคุณเองนะคะถ้ารู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วสบายใจก็คุยต่อไปแต่ว่าถ้าถามในเรื่องความชัดเจนที่มันจะมีการพัฒนาไหมหมายมองว่ายังไม่มีนะคะในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ทีนี้นะคะมาดูกันต่อ นะในเรื่องของสุขภาพเนี่ยในเรื่องของสุขภาพให้ระวังในเรื่องของการทำงานหนักนะคะการใช้ความคิดนะความเครียดเพราะว่ามันมีในเรื่องของการวางแผนพอเราวางแผนวิเคราะห์อะไรข้อมูลต่างๆที่มันเข้ามาก็อาจจะทำให้เราเครียดก็ได้นะคะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการปวดหลังนะคะเพราะว่าไพ่10ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ของคนก้มหน้านั่งทำงานก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาวะปวดหลังคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมได้นะคะตรงนี้ก็ให้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะอีกอันนึงที่จะต้องระวังคือมันเป็นเรื่องของการใช้จ่ายนะคะใช้จ่ายตามอารมณ์นะคะเป็นช่วงของการเข้าสังคมอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวคุณรู้สึกว่าเดือนนี้การเงินของคุณมันโฟลว์การงานมันเหนื่อยก็จริงแต่ว่ามันทำให้คุณแฮปปี้คุณก็อาจจะอยากใช้จ่ายในการดูแลตัวเองก็ได้รวมไปถึงการเข้าสังคมอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ถามว่ามันมีผลไหมมันก็ไม่ได้มีผลกับเงินในกระเป๋าของคุณนะไม่ว่าคุณจะใช้จ่ายยังไงเพราะอย่างที่บอกราศีกันย์วางแผนการเงินอย่างเป็นระบบนะคะอาจจะมีการจัดสรรปันส่วนการเงินแยกเป็นสัดเป็นส่วนว่าอันนี้ใช้สำหรับช้อปปิ้งอันนี้ใช้สำหรับเข้าสังคม อันนี้ใช้สำหรับใช้จ่ายฉุกเฉินก็ได้นะคะการเงินก็เลยค่อนข้างที่จะเป็นระบบนะคะรวมไปถึงคนภายนอกเขาก็มองมาด้วยว่าเดือนนี้ ราศีกันย์มีความนิ่งเป็นพิเศษนะคะมีความนิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวนะคะตัวเราเองก็รู้สึกภายในของตัวเองด้วยว่าตัวคุณมีความรู้สึก คลามรู้สึกนิ่งรู้สึกสงบนะคะทุกอย่างอยู่ใน control ของคุณที่สามารถควบคุมได้ด้วยนะคะก็ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ รู้สึกว่าชาวราศีกันย์ในเดือนนี้เป็นเดือนที่รับมือกับทุกสิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามาได้ดีมากๆนะคะคุณมีสติค่อนข้างรับมือได้ดีรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรที่ควรจะทำเร่งด่วนหรือว่าอะไรที่ควรจะทำทีหลังอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยค่อนข้างเป็นระบบ เป็นซิสเต็มได้ดีนะคะราศีกันย์ดีมากๆไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะคะ แล้วก็ ขอดูในส่วนของบทสรุปของตัวคุณนะคะบทสรุปเนี่ยอย่างที่บอกเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในไปสู่ในจุดที่ดีนะคะแล้วตัวคุณสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยอย่างที่บอกนะเรื่องเด่นๆที่มันจะเข้ามาที่ใหม่ย้ำตลอดทั้งคลิปเลยนะคะก็คือเรื่องของการงานการเงินนะการงานมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะมีลูกค้าเข้ามาเพิ่มนะคะหรือว่าเจ้านายมอบหมายโปรเจกต์ให้หรืออาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละค่ะที่มีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำแล้วมันชัดเจนมากๆว่าจะต้องทำแล้วนะคะดังนั้นมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงในที่นี้คือการขยับขยายตารางเวลาให้มันชัดเจนแบ่งเวลาให้ได้มากยิ่งขึ้น หรือการโยกย้ายอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้น ตัวคุณเองจะต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ให้ได้นะคะไม่ใช่เดือนนี้สิในเดือนกันยาให้ดีนะคะ ตัวคุณเองก็จะสามารถรับมือได้เป็นอย่างดีนะคะโดยสรุปภาพรวมเดือนกันยายนของชาวราศีกันย์นั้นดีมากๆนะคะเป็นการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมีสติรวมไปถึงเรื่องการงานการเงินที่มันเด่นแบบเด่นจริงๆอ่ะเด่นจนแบบอยากย้ายไปราศีกันย์เลยนะคะ ในเดือนนี้นะ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากังวลเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยว ขอเปิดบทสรุปนะคะไพ่บทสรุป3คำให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ปิดบังนะคะปิดบัง obscure ทำไมถึงปิดบังปิดบังอะไรเอ่ย นะคะแล้วก็สบายสบายนะคะ ร่ำเรียน นะคะ โอเคนะคะปิดบังในที่นี้หมายถึงว่า คุณจะได้ค้นพบตัวเองนะคะคุณเป็นเดือนที่คุณจะได้ค้นพบหรือว่าเข้าใจตัวเองว่าอะไรที่คุณต้องการนะคะในชีวิตนะคะ คือที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะหรือว่ายังไม่ค้นพบยังไม่เจอนะคะสิ่งที่มันเป็น ความต้องการของตัวคุณเองมันอาจจะถูกปิดบังเอาไว้นะคะแต่ว่าเดือนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันจะชายส่องสว่างออกมานะคะด้วยความที่คุณเป็นเดือนที่มีสติด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยพอเรามีสติปุ๊บอะเราจะเห็นอะไรที่มันปิดบังซ่อนอยู่นะคะว่าเราต้องการอะไรในชีวิตนะคะอะไรที่เรา อยากได้หรือเราอยากเป็นนะคะมันจะถูกเปิดเผยมาแล้วเป็นเดือนที่คุณสบายๆจริงๆนะคะอย่างที่บอกมันขึ้นไพ่ประกบกับPage of Cup นะคะก็เป็นเดือนที่คุณรู้สึกชิลสบายๆเข้าสังคมดูแลตัวเองใช้จ่ายเพื่อความสุขของตัวเองบ้างอะไรแบบนี้แต่งเนื้อแต่งตัวนะคะรวมไปถึงไพ่ของการร่ำเรียนนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีเกณฑ์นะคะในระยะใกล้นี้คุณอาจจะไปศึกษาเล่าเรียนหรือหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่คุณสนใจนะคะเพื่อขยับขยายต่อเติมการเรียนรู้การเติบโตของคุณนะคะเพราะอย่างที่บอกว่ามันมีไพ่ของการไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมหรือทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะดังนั้น3คำที่จะสรุปให้คุณก็คือคุณจะได้เข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าต้องการอะไรนะคะสิ่งที่มันเคยไม่ชัดเจนไม่มูหรือว่า ไม่กระจ่างเดือนนี้มันจะถูกเปิดเผยมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงคุณจะอยู่ในจุดที่มันสบายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่มันคล่องมือมากยิ่งขึ้นการงานที่หนักแต่ว่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าต้องการอะไรรวมไปถึงการไปหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องที่คุณสนใจศึกษาเพิ่มเพื่อทำให้คุณ มีความรู้เพิ่มดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จบคำทำนายรายเดือนของชาวราศีกันย์แล้วนะคะเป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่งสำหรับคุณเลยนะคะใหม่ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ทุกท่านและขอให้ทุกท่านมีความสุขด้วยนะคะสำหรับใครที่เกิดราศีกันย์นะคะใหม่ขออวยพร Happy Birthday ให้คุณนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะจะคิดจะทำอะไรก็ขอให้มีสตินะคะมีการตื่นรู้และมีความสุขกับมันในทุกย่างก้าวของชีวิตในเดือนกันยายนนี้นะคะสำหรับวันนี้ใหม่ลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ